กูถ่ายกูถ่ายแม่งหมด ติดเฟรมมาติดเฟรมหน่อย
ถ้าเกิดคนกุ้งขับผัด ขับนี่ ยากเลยนะเนี่ย
ได้ ถ้าคุณขึ้นลานจอดรถได้ก็ขึ้นได้ ต้องรู้รอบรถ
ผมขึ้นยากเลยนะ
ถ่ายยังตรงยืนตรงนั้นถ่าย
เรียบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยระดับผม
ถ่ายหมดแล้วนะ
ลงแพขวาน่ะเนี่ยบันไดเลย
ทำไมหูขาดอ่ะ
ของใคร
หูผมไม่ได้
อ่า
เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่อะไร
อนันตา
นันตา เป็นไงโอ้เพิ่งถึงไกลไหม
ไม่ได้คนขับเป็นไงเมื่อยไหมครับ
เมื่อยนิดนึงครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนข้างหลังแล้วอะไรหุ่นหรือหุ่นขี้ผึ้งอะไรหรืออะไรข้างหลัง หุ่นขี้ผึ้งหรือเปล่าเงียบ
เดินไปเลยเดินไปเลย ถ่ายหัวล้านบอลหน่อย <laughs> มากินข้าวเลยฉันอยู่
เสียแบบ ไอสัตว์กูรีบ
ตอนนี้เรามาทำอะไรครับคุณบอล
กินข้าวครับผม
อาหารเป็นบุฟเฟ่ต์เที่ยงมื้อเที่ยงนะ กับข้าวเป็นไงครับร้านนี้
อร่อยครับพอกินได้
อร่อยอยู่เหรอโอ้โหอร่อยไม่รู้อ่ะเบิ้ลสามแล้ว
สามเฉียบ
ตีแจ๊บไปเลย
อะไรนะ
ตีแจ๊บ
สี่แจ๊บ อาราโซนี้ไหนครับ
มาลดีฟเมืองไทย
น้องบอกมาเลยพี่ครับผมบอกเลยครับโคตรไกลเลยสัตว์
เราต้องการความเป็นส่วนตัว
นี่เชือกนี่สกิดสกิดที่
ไป เจ๊เข้าไป เย็นเจี๊ยบ คัดสรรแล้ว อื้อหือ
พร้อมแล้วแต่งแต่งแต่งตัวพร้อมสี่โมงครึ่งไปไหนนะแพอะไร
แพเปียกแพเปียก
แพเปียกแพเปียก
แพเปียก
จากที่เรากินข้าวเดินมานี่เป็นไง
โคตรไกลเลย
ไกลมากนะ
อืม
วิวที่มันส่วนตัวต้องสวยขนาดนี้เหรอ
อ๋อแลกกับอะไรนะวิวส่วนตัว
ส่วนตัวสวยด้วยขนาดนี้ดูวิวด้วยวิวเขื่อนด้วย
นี่อะไรนะ
แสง
แสง
เป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมด
คุณคิดยังไงครับกับคำว่าแสงของคุณเดี๋ยวคุณโต้ง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แสงครับแสง
กูว่าอันนี้แหละ
ชัด
นอกจากแสงโสมแล้วมีอย่างอื่นแล้ว
เฮ้ย
อันไหนครับ โต้งบอล
ไป
แพเปียกนะ
แพเปียกครับ
แพเปียกคืออะไร
แพเปียกคือนั่งแล้วก็เปียก
ตอนนี้เราจะไปแพอะไรนะแพเปียก
แพเปียกครับผมคุณช้างเข้านะครับคุณช้าง
ร้อนครับ
น้องจะพาไปลองตาไอ้ช้างรัดคอกู จ๋าบอลจ๋า
บอลมึงถือสิ
หรือตรงนี้เออเออนี่นะครับ
มึงหาไอ้น็อตด้วยดิ
ก็หาอยู่นี่
เออ
น็อตอะไรแล้ว ลุยแพเปียกลุยแพเปียกครับผม
เป็นไงฮะ ตอนนี้ความรู้สึกครั้งแรกกับการ แพเปียก
เปียกมันเปิดประสบการณ์ใหม่สนุก
สนุกเลยเหรอ
หน้าไหม น่าจะไม่
อันนี้ไม่ใช่ค่าซุนหงอคงนะร้อน ไป
เปิดกล้องเลยละอ่า
เออไปเลย
เฮ้ยมือถืออยู่ใคร
เดี๋ยวนี้นี่
โอเคโอเคไปมือถือ
เฮ้ยมึงลงท่านี้วะไม่สวยเลย
ลอยไหมลอยได้ลอยไหม
ขึ้นยากขึ้นยาก จมเหรอ
ไม่ลอยเหรอ
ไม่ลอยใช่เหรอ โอ้ยเด็กมาดู
เออโชว์มาดูหน่อยดิ
โอ้ยเด็กมาดู
ลอยอยู่เนี่ย
เออเฮ้ยมาดูเฮ้ยมาดูดิ
มันก็ลอยอยู่แต่ไม่กล้าไปกันไกลขนาดนั้นไง
อ่า
ลอยปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
ไม่ได้ไปไอ้นี่มันกลัวอย่าเกรงมืออย่าเกรงมืออย่าเกรงมือให้ไอ้นั่นมันอาอา
อ่าปล่อยเลยมันไม่จมปล่อยเออ เห็นนะลอย
อ่า
นี่มันเกรงไงมันกลัว
ใช่
ช้าๆลงช้าๆก่อนให้มันลอยให้ให้มันรัดไข่ก่อนไม่กลัวขึ้นลำบากแค่นั้นแหละ
เอ อ ไปถึง
ดังดัง
อะไร
ไอ้บอลจะขึ้นช่วยมันก่อน
แป๊บนึงแล้วกูจะชื่อมันได้ไง
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปิดไปก่อนปิดไปก่อน มึงก็ปิดตอนเมื่อกี้ก็ได้ ไม่ได้ที่ไหนเนี่ย กูจะเสียงได้
เหนื่อยตอนขึ้น ว่ายไม่เหนื่อย ขึ้นมา
เอาเดี๋ยว
เราจะกลับมารินฟอร์ด
กลับที่ไหนนะกลับที่ไหนนะ มารินฟอร์ด
มารินฟอร์ด เพราะว่าโคบี้สั่งแล้วว่าเรากลับทางนี้สะดวกกว่าจากการสังเกตการณ์
เพราะมีฮาคิสังเกต
เพราะกราฟกราฟสั่งแล้วกราฟบอกเก้า
แล้วบอกเสร็จภารกิจแล้ว
ภารกิจหนึ่งหนึ่งเพื่อนขึ้นเรือ
ว่าไอ้โต้งนะเรียกบอลดงแขม
จริงเหรอ
จริง ดงแขมมาดงแขม
ตอนนี้บอลเปิดปานแล้วนะบอลปาน ปานปานน้ำมันนี่อ่ะ
ปานหัว
โดนน้ำมันกระเด็น
หัวน้ำมันหัวน้ำมัน
ฝึก ก็จริงไง
ไม่ตอนนี้กูหายแล้วยังไม่ไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วไม่ไม่มันแล้ว
โอเคโอเคโอเค ไม่มันละตอนนั้นตอนนั้นทำงานหนักตอนนั้นทำงานหนัก อุ้ยระวังไอ้บอล เฮ้ย กี่มาหาขี้สังเกตนี่วะ หลบไป เก็บ footage มาดูหมอกไอ้บอลเนี่ยสวย อ่ะเหี้ย ผิด